สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมบอยโตโต้คาร์ครับผมอยู่กันในช่วงรถเข้าใหม่นั่นเองนะครับผมข้างๆผมนี่คือ Innova นะครับผม Innova ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินของตลาดไม่ค่อยมีขายนะครับผมที่เรามีนะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับปี 2022 เดี๋ยวมาดูกันสภาพคันนี้สดมากๆบอกก่อนเลยนะเดี๋ยวมาดูว่าสดยังไงนะครับผม การเก็บงานของเราเก็บแบบไหนกันบ้างมาดูกันเลยนะครับผม นี่ครับ เบนซิน สภาพเครื่องสวยมากครับคันนี้บอกก่อนเลยใช้งานมาเพียง 50,000 โลเท่านั้นนะครับผมลูกค้า 50,000 โลเท่านั้นเครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิดไม่เคยซ่อมไม่เคยโอเวอร์ฮอนนะครับผม และที่สำคัญไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาก่อนนะครับผมยังไม่เคยติดแก๊สยังซิงอยู่เลยครับนะครับเอา สภาพเครื่องตามที่กล้องได้แพนเห็นเลยครับ จุด mark จุด arc ต่างๆอยู่ครบหมดเนี่ยสีแต้มอะไรพวกนี้นะครับผมสดมากนะครับผมบอกคันนี้เลยว่าสดมากครับ มาดูสภาพ body กันบ้างนะครับผม รถฝากระโปรงหน้าเดิมเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีน็อตไม่มีขยับนะครับผม น็อตไม่มีขยับนะนี่แล้วก็บังโคลนแก้มต่างๆน็อตไม่ขยับเช่นกันครับผมอาร์คชัดเจนนะครับผมตอนนี้คานหน้านะครับผมมีอาร์คอยู่ตรงนี้ชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับผม ไม่เคยแบบมีเปลี่ยนคานไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีนะครับผม นี่นะครับผมลูกค้าอันนี้บังโคลนหน้าขวานะน็อตเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับผมน็อตไม่มีขยับเลยนะครับผมเดิมทั้งหมดเลยนะครับก็ confirm ได้ว่าด้านหน้าสำหรับคันนี้นะครับผม สวยเดิมนะครับ ไม่เคยเคาะซ่อมทำสีนะครับผมเอามาดูการเก็บงานรอบนอกกันนะครับผมที่เห็นอยู่นี้นะครับ สีด้วยความเป็นสีเทาเนาะ มองดูอย่างนี้นี่ ไม่มีแผลสดเลยนะครับผมรถจริงๆไปในแนวทางแบบไม่ทำก็ได้เลยนะครับผมในเรื่องของสีแต่ว่าที่โตโต้คาร์ของเราต้องการความเนี้ยบนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำสีให้ใหม่สำหรับคันนี้นะครับผมทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับผมรอบคันเลยนะครับผมเอ้ามาดูกันว่าเราทำเนื่องจากสาเหตุอะไรนะครับผมมันจะมีอย่างนี้ครับลูกค้าเห็นไหมฮะสะเก็ดหินกระเทาะเนี่ยครับนะครับผมเนี่ยเป็นจุดๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย เห็นไหมฮะจุดเล็กเล็กมากๆเลยนะครับผมเนี่ยเล็กกว่าปลายปากกาอีกนะครับ และจริงๆก็ถือว่าไม่เด่นด้วยความที่เป็นรถสีเทานะครับผมแต่ว่าเราต้องการความเนี้ยบครับรถเราจุดประสงค์เราคือทำรถมือสองให้ใกล้เคียงรถป้ายแดงมากที่สุดนั่นเองเราจึง ทำ นะครับผมนี่สาเหตุนะครับผมนี่บางคนหน้าขวานะครับผมเห็นไหม นิดเดียวนะครับผมเนี่ยแล้วมีเนี่ย นิดหน่อยนะครับผม ถือว่า เรียบร้อยเลยนะครับผมเอามาดูยางกันบ้างนะครับผมก่อนที่จะไปสีรอบข้างตัวนี้มาพร้อมยางดันลอบนะครับผมยางดันลอบปี24สัปดาห์ที่36นะครับผมดอกหนาๆเต็มๆเหมือนยางใหม่เลยดูสี ที่แก้มยางนี่ยังไม่หลุดเลยนะครับผม นี่พวก เนี่ยขนต่างๆนะครับผมอยู่กันสวยงามเลยเหมือนยางใหม่จริงๆคันนี้นะครับผมล้อแม็กสวยงามเรียบร้อยดีนะครับผมตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรสีด้านข้างแถบขวานะครับผมเนี่ยจะมีแบบนี้นะครับเนี่ยสะเก็ดหิน เห็นไหมฮะเนี่ย จุดเล็กๆเนี่ยครับนี่ตรงมือเปิดนิดหน่อยๆอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราทำสีให้ใหม่นะครับผมนี่ประตูหลังขวานะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับผมนี่เนี่ย นิดนึงนะครับ เนี่ยประตูหลังขวาเนาะ เนี่ยนะครับผมเอาไว้ให้ลูกค้าได้ดูนะครับผมจะได้คลายความสงสัยจะได้สบายใจนะครับผม เพราะว่าผมเจอคำถามบ่อยทำสีมาไหมทำเพราะอะไรอย่างครับผมนี่สะโพกหลังขวาประมาณนี้ นิดนึงนี่ครับ นิดนึงนะครับผมเนี่ยนะครับ อ่ะมาดูเรื่อง body กันนะครับผมสภาพภายในด้วยนะครับผม ตัวนี้ อย่างที่บอกครับใช้งานมาไม่เยอะนะครับผมใช้งานมาเพียง 50,000 โลภายในนี่สดมากๆเลยนะครับผมผ้าหลังคา เรียบร้อยดีเบาะนี่ให้ดูทุกตัวเลยนะครับผม เนียนกริบนะครับเนียนกริบ แต่พิเศษนะครับผมเฉพาะคันนี้นะครับผม โตโต้คาร์จัดให้ครับ ทำเบาะหนังให้ใหม่ทั้งคันนะครับผมใช้คำว่าทั้งคันนะครับลูกค้าทั้งคันแผงประตูนี่ที่เป็นพวกเนี่ยผ้ากำมะหยี่เนี่ยทำให้ด้วยนะครับผมแผงประตูฝาเก๊ะอะไรพวกนี้ทำให้หมดเลยพูดง่ายๆว่าทั้งคันเป็นหนังทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วเป็นหนังเกรดเดียวกับ โชว์รูมผู้ผลิตเลยนะครับผมตัวนี้ ก็เป็นความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับผมเพราะว่าก็จะได้สะดวกสบายในการใช้งานนะครับผมดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับ ลองมาดูด้านหน้าอีกครับนี่ เห็นไหมเรียบร้อยเลยสวยเหมือนใหม่เนี่ยน้องๆป้ายแดงครับสำหรับคันนี้นะครับผมคอนโซลเรียบร้อยพวงมาลัยเรียบร้อยเบาะเช่นเดียวกันนะครับผม เรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับผม อย่างที่บอก คันนี้สดจริงๆนะครับเอา body ด้านขวาอาร์คเดิมซีลเดิมนะครับผมไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีประตูเดิมทั้งหมดนะครับนี่ รวมถึงประตูหลังขวาด้วยนะครับผมอาร์คประตูหลังขวาด้วยนะครับผมเดิมทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้ สวยจริงๆนะครับ ด้านท้ายนะครับผมฝาท้ายเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับผมนี่อาร์คต่างๆชัดเจนนะครับผม มีจุดอาร์คอันนี้เรียกว่าอาร์คร่องน้ำนะครับเดิมทั้งหมดเลยนะครับผม นะฮะแล้วก็น็อตไม่มีขยับเช่นเดียวกันนะครับผมเอา มาดูแถบซ้ายกันบ้างนะครับผมในเรื่องของสี นี่ ขีดข่วน นะครับผมขีดข่วนจริงๆพวกนี้ก็ขัดออกนะครับผมเนาะแต่เดี๋ยวทำให้อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นนะครับผมเราทำให้ใหม่ทั้งคันอยู่แล้วนี่สะเก็ดหินนะครับ ประตูหลังซ้ายเนาะ แล้วก็ประตูหน้าซ้าย นี่ครับ นะ มีเส้น ขีดข่วนขีดข่วนนะครับ แล้วก็ สะเก็ดหินบางโคนหน้าซ้ายประมาณอย่างเงี้ยเล็กนะฮะ ลองเทียบอัตราส่วนกับนิ้วผมดูแล้วกันครับเล็กมากนะครับผมเฉลี่ยเท่าปลายปากกาเนาะ มาดู body แถบซ้ายกัน ประตูหน้าซ้ายอาร์คเดิมซีลเดิมไม่เคยเคาะไม่เคยซ่อมไม่เคยทำสีนะครับผมซับในเดิมทั้งหมดนะครับผมทั้งประตูหน้าซ้ายแล้วก็หลังซ้ายนะครับผม นี่ตามที่กล้องได้เห็นเลยครับ เดิมทั้งหมดนะครับผม ก็มาสรุปกันนะครับผมสำหรับคันนี้ เรื่องการเก็บงานนะครับผม ทำสีให้ใหม่ทั้งคันโดยใช้สี 2K นะครับผมแห้งช้าเต็มระบบทั้งสีแล้วก็แลกเกอร์สีเรามาตรฐานเดียวกับโชว์รูมเลยนะครับผมมาตรฐานเดียวกับโรงงานผู้ผลิตเลยนะครับผมลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับใช้กันเริ่มต้นใช้กันอย่างยาวๆนะครับผม ในเรื่องของสีจบไปภายในทำเบาะหนังให้ใหม่ทั้งคันนะครับผมทั้งคัน ในเรื่องของ body ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับผมซื้อรถกับเราสามารถนำรถไปเช็คศูนย์ได้นะครับผมพาช่างมาดูได้เรามีระบุสัญญาให้นะครับผมชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมรับซื้อคืน 100% นะครับผมเท่านั้นยังไม่พอเรายังมีการตรวจนะครับผม ตรวจสภาพโครงสร้างหลักนะครับผมสภาพรถยนต์ทั้งคันเนี่ยร่วม 344 จุดด้วยกันนะครับโดยบริษัท Go Inspection นะครับผมซึ่งเป็นบริษัทกลางนะครับผมเชี่ยวชาญเรื่องการตรวจสภาพรถยนต์นะครับผมอันดับหนึ่งมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมตรวจโครงสร้างหลัก body รถยนต์นะครับผมร่วม 344 จุดด้วยกันนะครับผมซึ่งไฟแนนซ์สถาบันการเงินต่างๆให้การยอมรับทั้งหมดและเรามีใบ cer ให้ลูกค้าได้ดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปลองขับกันด้วยนะครับผมหลังจากที่ดูสภาพไปแล้วนะครับผมด้านนอกด้านในการเก็บงานต่างๆก็ต้องไปดูว่าการขับขี่จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมไปกันเลยครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แอร์เย็นอยู่แล้วนะครับผมอย่างที่บอกคันนี้สดนะครับผมใช้งานมาไม่เยอะวิ่งมา 50,000 โลเองนะครับ เดี๋ยวลอง นี่จอดอยู่ที่เข้าเกียร์ดูนะครับผมเดินหน้าถอยหลัง ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากเลยนะครับผม ปกติดีนะครับ เดี๋ยวไปลองดูช่วงล่าง Feel ความรู้สึกตอนนี้นะครับ เหมือนขับรถใหม่ครับลูกค้านะครับผม เงียบมากนะครับเงียบ ตกหลุมขึ้นระนาดอะไรนี่แบบ เงียบเลยนะครับผมไม่มีเสียงของความผิดปกติแทรกซ้อนมาเลย แบบฟิตฟิต firm firm อยู่เลยครับ เดี๋ยวไปลองขับข้างนอกดูครับดูการทรงตัวนะครับผมดูเรื่องโช้คเรื่องเบรกนะครับ การเปลี่ยนเกียร์ต่างๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เกียร์เปลี่ยน smooth นะครับผม การทรงตัวดีนะครับ ศูนย์ต่างๆเบรกอะไรเงี้ยปล่อยมือได้สบายเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวลองจำคอสะพานดู ลองเปลี่ยนเลนลองโยกดูนะครับผม ไม่โยนไม่โยนไม่ย้วยนะครับผมไม่โยนไม่ย้วย ขับดีนะครับ เบรกไม่ดิ้นไม่สู้เท้าพวงมาลัยไม่มีสั่นนะครับผม เหมือนรถใหม่ feel แบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับผมรีบเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับผมที่ศูนย์รถยนต์มือ2โตโต้คาร์ครับหลังจากที่เราไปทดสอบไปลองขับมาแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าขับดีเลยนะครับผมโอ้ประทับใจเลยนะครับผม น้องๆเหมือนรถใหม่เลยแหละนะครับผมเครื่องปกตินะครับผม ช่วงล่างโช้คต่างๆไม่โยนไม่ย้วยเบรกไม่ดิ้นไม่สู้เท้านะครับผมก็ใครสนใจนะครับผมสำหรับคันนี้ก็ Innova นะครับผม 2.0 ตัว Entry นะครับผม Minor Change แล้วปี 2022 นะครับผมราคาค่าตัวป้ายแดงนะครับผม 1,199,000 บาท ที่โตออโต้คาร์ของเรานะครับผม ขายอยู่ที่ 619,000 บาทเท่านั้นนะครับผมถือว่าเป็นราคาที่ โอ้ถูกมากๆเลยนะครับผมกับสภาพรถแบบนี้นะครับผมเก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะครับผมก็เรายังมีบริการหลังการย้ำนะครับเป็นราคาก่อนเก็บงานนะครับลูกค้าเก็บงานเสร็จแล้วราคาจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมแล้วเรายังมี warranty นะครับผมหลังการขายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับผมครอบคลุมชิ้นส่วนอะไหล่247 รายการนะครับผมเริ่มต้นที่ 2 ปีหรือ 20,000 โลนะครับผมโดยบริษัทฟิกแมนนะครับควบคู่ไปกับบริการฉุกเฉินนะครับผมตลอด 24 ชั่วโมงนะครับใครสนใจนะครับผมติดต่อมาได้นะครับผมที่เบอร์โทร 0837777747 นะครับผมแล้วก็ 0837777757 นะครับผมหรือใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับผมที่ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับระยะการเก็บงานคันนี้แล้วเสร็จนะครับผมอยู่ที่ 21 นะครับผมเดือนกันยายน 2518 นี้แล้วเสร็จอย่างแน่นอนใครที่ดูคลิปนี้ไปแล้วนะครับผม อยู่ระหว่างผมกระบวนการผลิตรถอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมกำลังเก็บงานตัวนู้นตัวนี้อยู่สามารถติดต่อเข้ามาดูรถได้ตลอดเลยนะครับผมอย่างบอกว่าทำสี 2K ทำจริงไหมอะไรยังไงมาดูได้เลยนะครับผมเบาะหนังทำเสร็จหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ยินดีเลยนะครับผมทำนัดกับเซลล์เราเข้ามาได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ผมบอยโตโต้คาร์หมดหน้าที่แล้วนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ